เลือกตัดสินใจได้ว่าจะนอนที่ไหน
สวัสดีค่ะ จ้าย่าก็ว่าอยู่มาเลยมานอนเรียงกันเหมือนทหารเลย
จ้ะ เออใช่
นอนได้
โอ้วัดเรา
แล้ว
<laughs>
ก็เคย
ลุงช่างบอกว่า
อ่
นอนกลัวอะ
เออใช่
า
ไรเนี่ย
บ้านย่าชิมีกระเบื้อง
อ่าใช่เจนเปิดพัดลม
จะเย็น เออตอนแรกแกจะพาเราไปนอนอยู่ดาดฟ้า
อ่า
โอ้โห เขาเรียกว่าตู้อบ
<laughs> ห้องนะ <laughs> ห้องนั้นน่ะนอนไม่ได้มันเป็นตู้อบ
ตู้อบพี่น้องรับรอง
อืม ถ้าหน้าหนาวน่ะได้แต่หน้าร้อนนี่อย่าไปเลยค่อย
ไม่เลยอะ อย่าไปเลย
ว่ามานอนบ้านค่อยนี่แหละ
เออนะคะก็วันนี้ก็อาจจะ
นอนเหมือนทหารเรี ยงกระดานกันไปเลย
ขอบคุณย่าชินะก็อาจจะช่วยค่าน้ำค่าไฟนะ FC จ้ะนี่นะคะ
จ้า ไม่เป็นไร นานๆครั้งมานอนครั้งหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
เรามานอนที่นี่เราก็คิดถึงครั้งแรกที่เราหิ้วกระเป๋ามาใบหนึ่งเนาะ
แมน
สวัสดีค่ะย่าชีแกก็ต้อนรับจริงนะต้อนรับดีมาก
เนี่ยหน้าบ้านเนาะ
แล้วก็โอ้โหนะคะ
ใช่ อ่า
FC ให้ของย่าชีย่าชีก็เอามาให้แอนใช้
อ่า
ครีมนะคะโอ้จำได้ นะคือแบบ
จ้า เป็นเซรั่ม
จริงนะซึ้งใจย่าชีมากเลยนะคะ
ตอนนั้นเซรั่ม
จ้ะเซรั่ม
ที่เราที่ FC ส่งมา
โอ้เยอะมากเลยนะ
ใช่
หลายกล่องเลย
เนาะหลายกล่อง
แล้วก็มีอะไรแล้วย่าก็คือห้องนอนห้องอะไรเงี้ยนะ
ใช้ด้วยกัน แต่บ้านหลังนี้แหละ
ก็เขาเรียกว่า เพราะเราดูจากในคลิป
ตอนรับ FC
เราดูจากในคลิปของแต่ละคนว่าใครมากกอกก็มาแวะนอนบ้านย่าได้ก่อนเด้ออะไรเงี้ยแต่ว่านอนไม่นาน
อ่า ได้
เพราะว่าไม่ได้เป็นบ้านเช่า
จ้า จ้า
ไม่ได้เป็นโฮมสเตย์อะไรเงี้ยเป็นแค่โฮมสเตย์พักชั่วคราวแล้วก็ไป
พัก ใช่ อ่าจะหาที่พักได้แล้วก็ไป
เออ ใช่ถูกต้องค่ะ คือตอนแรกเรากะว่าจะมา อยู่เช่ากับคุณพอลลี่กระท่อมเนาะ
อืมจ้า
แต่ว่าเราอยากมาอยู่กับย่าก่อน
จ้ามัน
อย่างเงี้ยนะจ้ะตอนนั้นก็แบกเงินมาสัก50,000นะวันนั้นตอนนั้น <laughs> จริง มากกอกไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีตังค์นะ
เหรอ เหรอ
แบกเงินมา 50,000นะ
ตัง
อ่า
จากค่าคอมมิชชั่นของ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มาดิพีท
มาดีพีใช่
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าตอนนั้นขาย
เพราะ ตอนนั้นจำได้ว่าพี่แอนน่ะขายมาดีพีทอยู่
ใช่ค่ะอยู่
อ่าใช่เป็นตัวแทน
ใช่พี่แอนเล่าให้
ที่บ้านเช่า
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นตกงาน
ใช่ เจ้า
แล้วก็พี่มุกดาแกก็สนับสนุน ให้ทุกคนรู้ไหมย่านั่งรับสาย
อ๋อ
โอ้โหเช็คให้ออเดอร์ส่งออเดอร์จนแบบมือนิ่งหงิกเลย
เหรอ
จริง
อ๋อ
โอ้โหพอเราเห็นค่าคอมแล้วก็
ก็เลยดั้นด้นมาแล้วทีนี้
ด้านด้นมากะว่ามาอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะกลับ
อ่าที่
ที่ไหนได้ มันเหมือนมีบางอย่างบอกว่าอย่าไป อย่าไป
อ่าก็เลยยาวเลย
อย่าไป มันดึงเราอยู่อะ
ก็เลยยาวเลย
มันดึงความคิดอะไรเงี้ยจนยาวมาถึงบัดนี้เลยนู่นจนได้ไปซื้อที่ดินอยู่ฮอดจำปาดง
เป็นคนสกลนครแล้ว
อ่าส่วนสกลนคร
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะย้าย พอมีบ้านมีอะไรปุ๊บทำเรื่องบ้านเลขทงเลขที่อะไร
ย้าย ต้องย้าย
อ่าฮะ
เสร็จเนี้ยพอดีผู้ใหญ่แก
อืม
ก็ยินดีนะเมื่อวานนี้
เหรอ
อ๋อ
แกเพราะว่าลูกบ้านแกไปบอก
อ๋
ค่ะ
ว่าเราจะมามีที่ดินแล้วนะ
อ
อืม
แกก็ดีใจเดี๋ยวต่อไปก็ยินดีต้อนรับนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวเขาก็จะ
จ้า
ยินดีกับพี่แอนด้วยนะคะ
จริงนะขอบคุณน้องเบนมากค่ะน้องเบนทำให้พี่หน่อย
จะได้
<laughs> เบนมาเอากล้องมาใส่นี่
บุก ร้านจะอะไรจะอะไรบุก
มาจริงเดี๋ยวเราจะดูด้วยไง
บุกร้าน อาชีนมสด
โอ้โหอาชีพนมสดนะพี่น้อง
อาชีพนมสดนะคะ
แอนเบน ไม่ได้ตั้งใจดู
เออ
จริง
นะ
มาแล้วก็ให้แม่อาชีพทำแล้วก็ทำไปเลย
นี่
ใช่
ใช่ไหม
นะคะใช่นี่นะคะ
นานถึงจะได้มาไม่
แอนจะอุดหนุนนะคะร้านนะคะของแม่ชิ นะคะเพราะว่ามาถึงที่แล้วเห็นเขาโฆษณา
อ่ะสรุปกินอะไรดีกินอะไรดี
สรุปกินอะไรดีคะเขามีโกโก้มี
อืม
น้ำบลูฮาวายนะคะอุ้ย
เคียวไทย
นี่เอาแบบผสมเลยค่ะนี่
อ่ะ เอาอะไรใส่อีก
นะ
นี่อันนี้เลยค่ะ
เอาใส่เลยผสมยังไงป้าไทยบ้านมาดู โอ้ยมาดูนะทำอะไรผสมยังไงมา
เอาน้ำแข็งใส่ก่อน
น้ำแข็งใส่ก่อนขั้นแรกเบน
เอาไม่ปรุงอย่างนี้ก่อนเหรอ
อ่ะแม่เดี๋ยวเราโอ้ชุลมุนวุ่นวายในการทำ
ไม่รู้ก็ก่อน ปรุงเสร็จก่อนก็เอาน้ำแข็งใส่เลยในกระบอก
<laughs> เอาเกิ
น้ำแข็งใส่เลยแล้ว
เยอะแยะ
ดอะไรขึ้นแล้วนะคะที่ร้านนมสดน้องอาชิอ้าว
โอ้ เอาแค่นี้บอกแค่นี้บอก
อ่า
เออเอาแล้วใส่อะไรอีกแล้วใส่อะไรอีก
แล้วแต่เราจะกินน้อยกินมาก
เออ
อะไรอีกป้า
เอา
ก็ตามอย่างนั้นแหละแบบนั้นแหละแล้วก็เบส
เอา
อ่า
ก็ตวงทางนี้ตวงใส่ไปแล้วก็ใส่ไปในนั้นก็ปั่น
เออ อ๋อตวง
โอ้ตวงในตัวอันนี้
อ๋อนี่ไงเขามีแก้วตวง
มันเป็นแก้วตวง
นี่ช็อต
FC รสชาติจะออกมาแบบไหนเราลุ้นกัน
โตไพโตมัน
<laughs>
อันนี้เราอุดหนุนนะคะเขาเรียกว่าช่วยประเดิม นะช่วยประเดิมร้านนะคะนะ
จ้า
โอ้อันนี้เป็นเจนะเป็นน้ำเจนะ
เอา
หนึ่งช็อต
โอ้โหหนึ่งช็อต
อันหนึ่งเจ้านี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
แค่นี้เหรอคะ FC แค่นี้บอกใส่อีกไหม
แค่นี้เหรอ
มาถามคนรู้เรื่องอีกแล้ว
งาน
<laughs>
งานเข้า
ใส่เท่าไหร่
ใส่ไปเลยสอง
สองเนาะ
เออสองเลย
อ่า
โอเค
สองเขาไม่ขาดทุนหรอก
อ่า
FC เต็มแก้ว
โอเค สอง
เดี๋ยวถ้าขาดทุนเราซื้อให้ใหม่
เอาเลยเทไปเลยเดี๋ยวนั่นแหละ
เทลงนี้นะ
เอาเจ้าอย่าไปเทลงนี้สิ
อ๋อ
เทได้เลย
อ่
เออ
นั่นแหละ
า
โอ้โห
นั่นแหละ
เราใส่อะไรอีกน้ำเชื่อมเหรอ น้ำเชื่อม
อะไรอีก
น้ำเชื่อมใช่ไหม
เชื่อม
อ้าวน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
ตวงมาเบ้นตวงมา โอ้พี่น้องกว่าจะได้กิน
<laughs>
อุ้ยอันนี้น้ำแข็งใสอันนี้บดได้อยู่
บดได้อยู่
อ่า
เอออันนี้ได้อยู่ โอ้อุ้ยให้ความหวานสองแก้วเลย
สี่ช็อตอร่อย
โอ้พี่น้อง
อ่า แล้วก็อะไรอีก
แล้วอะไรอีก
ครีมเทียม
โอ้ยครีมเทียมไม่ชอบค่ะไม่ชอบ
อ่าเอาอะไรคะ
อะไร อ่ะแล้วอะไรอีก
มันมีอะไรก็ใส่เข้าไปเลย
โอ้
งาน
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วปั่นเลยเบ้นปั่นเลย
ไม่แอนจะเอาอะไรเอานี่เหรอ
นมอะไรไม่มีเหรอ
ใส่เกลือไหมเกลือไหมมีเกลือไหม
นมมีไหม
นมเนมเด้
ในนม
นมอยู่ในตู้
ไม่มี
อะไรคะ ถุงมาใส่นอ
โอ้
ใส่นอคาไป
ค่ะ
ไม่เขาไม่มีนม
ใส่ถุงมาใส่นอคา
เขาไม่มีนม
โอ้เขาทำไม่เรียบร้อย
เอานมเขาหมดเหรอ
เออ FC นม
นมเขาหมด
มันมี <laughs> ไม่ใช่ไหม
หมด อ่ะเบนปั่นเลยไม่ต้องใส่นมก็ได้
เบนดู
กินอย่างนี้เลยนะ
เออกินอย่างนี้เลยเออกินเหมือนปั่นน้ำแข็งเลยอ่ะ
เอาจริงเหรอไม่มีนมเหรอไปดูไปดูไปดูตรงนั้นดู
เอา แล้วฝาอยู่สิเลยมีฝานี่โอ้ FC เอ้ย
ไปดูไปดูในอันน้ำแข็งอันนั้นเหลือสะ
เออไปดู
ดู ไม่เราไม่อยากใส่นมเลย
มีไหม
มีแต่ว่าเราไม่อยากใส่นม
บ่
อยากกินแบบอย่างนั้นอ่ะอยากกินแบบอย่างนั้นอ่ะ
มันมีอยู่นะไหนนม
อยากกินแบบใสๆอ่ะ
โอ้
อ่ะปั่นเลยเบน
ปัน
FC เราไม่ใส่นม
ฮะ
เราไม่ใส่อะไรอย่างอื่น
เออ
เราชอบใส่แบบนี้แบบ
เราจะปั่นตรงไหนอะ
ครีมเทียม เอาแล้ว
อะไรนะ
ปั่นตรงไหนกดตรงไหน ป้าแถวบ้านหมุน
เราจะกดตรงไหนอะ
กดตรงไหนพี่น้อง
<laughs> งานเข้า
ตายแล้ว
งานเข้าแล้วตอนนี้
เอา
ตายแล้ว
ก็ไม่รู้ใช่อ่ะ
แค่น้ำปั่นหนึ่งแก้ว
ดู
FC วุ่นวายกันขนาดนี้เลยนะ โอ้
<laughs>
โห
เรียบร้อยไหมน่ะ
โอ้ แจ๋วแจ๋ว
ไม่ มันเหมือนที่เราปั่นนั่นแหละ
แจ๋วเลย บอก
อ่ะ
ไม่เราไม่เคยใช้เครื่องรุ่นนี้
วางไว้หน่อย
ไอเรื่องของเรื่องเอาแล้วทีนี้เอาอะไรใส่
มันอร่อยไหมอะพี่แอน
นี่ไงกระบอก
ไอ้นี่มันใส่
นี่ไงแก้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มันใส่น้ำแข็งใส่
วุ่นวายเลยทีเนี้ยละ
หมุนมา
เออ
FC
ว้าวุ่นเลย
มาในบ้านไม่เอาอันนี้
โว้ย
มันก็ละลายหมดสิพี่น้อง
เอาทำไมมีแต่แก้ว
มันทำไมน้อยจังยังไงดิ
โอ้นี่ไงแก้วใหญ่
อ่า
FC
อ่ะพี่
เออ
โอ้
โอ้ยเมื่อแม่ค้าไม่อยู่
เดี๋ยวต้องชิมก่อน
เออ
อ่า
ยังไม่ได้ชิม
ถ้าเชีย
เป็นไง
ได้ไหม
รู้สึกว่ามันจะขาดเกลือ
เกลือเหรอ
เกลือ
อ่าหาเกลือหาเกลือเกลืออยู่ไหน เกลืออยู่ไหน
อุ้ยแต่อร่อยอยู่
โอ้ยที่
เหรอ
แต่ว่าขาดเกลือไปนิดนึง
นี่น้ำพงน้ำส้มเขาก็มี
เอ
ชาเขียวเขาก็มี
อนั่นแหละเดี๋ยวป้าจะบ้านเขาก็จะปั่นบ้างนะ
ไม่ไปแล้ว
มัน
กินแล้วมันไอ
ไม่มีเกลือเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ FC
อ้าว
ที่ไหนก็ไม่มี กินเลย
เนาะ จริงนะ เออ
เราไม่รู้ไงว่าเขาเอาไว้ไหนเอออันเบนซ์
อร่อยจริงอะย่าอร่อยอร่อย
ลอยแล้วบ่
อร่อยค่ะแอนกินอย่างนี้แหละ
หวานไหม
ฉันอยากกิน
หวานหวาน
บ่
ชาไทยแต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวให้เจ้าของร้านเข้ามาเดี๋ยวค่อยกินก็ได้
เดี๋ยวถ้าเรา
โอ้โหเต็มเลย
โอ้ยละ เจ้าของเขามาค่ำพอดี
โอ้เต็มเลยครับพี่น้อง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวลงมากินอีก
อืม
นะปั่นทีเดียวแล้วคุ้มเลย ทำไงได้
ข้อยก็เห็นแต่เขาทำแต่ข้อยก็ไม่ได้โฮซาว่าเขาทำแบบไหน
อ๋อก็ไม่จำสิเนาะ
เป็นยังไงบ้างแอน ได้เลยใช่ไหม โอเค
โอเคนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่
อร่อยอร่อยอร่อย
ประมาณนี้นะ
ะ
ปั่นแก้วเดียว8
นะ
นาที
เยี่ยม